สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว CAPTAIN Garage นะครับ วันนี้ผมจะมีคลิปวิดีโอสั้นๆมา พูดถึงปัญหาน้ำ น้ำท่วมรถครับบริเวณนี้ เวลาฝนตกหนักๆจอดตากฝนเนี่ย น้ำจะขังบริเวณนี้ บริเวณที่วางเท้าด้านหลัง ผู้โดยสารนะครับ ก็สาเหตุเท่าที่ผมหาข้อมูลมานะครับ ก็อาจจะเกิดจากแผงประตูด้านในเนี่ยมันจะมีแผ่นโฟมอยู่ด้านใน ไอ้แผ่นโฟมเนี่ยมันจะมี มันจะมียางเหนียวๆอยู่ครับด้านในประตูเนี่ย ตรงนี้เสื่อมน้ำก็จะเข้าได้ ส่วนอีกอย่างหนึ่งสำหรับรถผมนะครับ ที่มันรั่วคือมันรั่วมาจากลำโพงนี้ คือลำโพงเนี้ยผมเปลี่ยนมา แล้วที่ผมสังเกตเนี่ยลำโพงเดิมอ่ะมันจะค่อนข้างมีซีลสนิทครับกับตัวถังด้านในประตูนี้ แต่ของผมเนี่ยผมเปลี่ยนเองก็มันไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ครับพอผมรื้อออกมาเนี่ยก็เจอคราบน้ำเนี่ยไหลออกมาจากลำโพงตรงนี้ ผมก็เลยต้องเอายางที่ซีลพวกขอบกระจกอะไรพวกนี้มาซีลรอบลำโพงอีกรอบหนึ่งฮะเพื่อป้องกันน้ำไหลลงมาไหลลงมามันจะไหลลงมาตรงนี้ครับด้านล่างนี้แล้วก็ไหลไหลมาตามนี้ประตูนี้แล้วก็ไหลมานี่ไหลไปขังอยู่ตรงนี้บริเวณเยอะเลย ส่วนวิธีถอดประตูนะครับผมจะบอกคร่าวๆแล้วกันตอนนั้นผมไม่ได้ถ่ายไว้ ก็จะใช้พวกทริมฮะทริมพลาสติกงัดตรงนี้กันเป็นรอยงัดออกมาก็จะมีน็อตตรงนี้ตัวหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตรงนี้ตัวหนึ่งมั้งเสร็จแล้วก็ใช้ที่งัดงัดภายในรถยนต์เป็นเป็นพลาสติกงัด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 จะเป็นกิ๊บล็อกตรงนี้ครับก็จะเจอแผงประตูแหละแล้วก็ใช้ซีลซีลรอบนี้หรือถ้าใครโฟมบริเวณด้านในเสื่อมก็ซีลด้านในไปครับเท่านี้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆขอบคุณครับ